ช่วงซ้อมไว้ก่อนเตรียมความพร้อมไว้ก่อน อาจารย์สวนโอ้อาจารย์สวนมาสั่น หมอแค้น อ่าน้อง หลอดน้องหลอดเพิ่น <laughs> ครับคุณพี่สอนท่องน้อยลือชากำลังซ้อมครับ ซ้อมล่ำซ้อมแค้นเตรียมความพร้อม ครับก็มาฮอดมาถึงแล้วครับพี่น้อง บ่าวเลาะฮ้านเด้อนางเด้ออ่านำทีมโดย บ่าวเลาะฮ้านเด้อนางเด้อหมอลำเครือวันจังหวัดจาง ไอ้อ้ายไส้สอนทองน้อยลือชาครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ลูกศิษย์คุณพ่อจำนงลือชาหมอลำชวนพิจิตรชัยหมอลำพัดพงฟ้าสถานลูกศิษย์พัดพงพัดฟ้าสถานบ่ หรือมันลินดาฟ้าประท่านโอ้ยโอ้ศิษย์แม่ลาตีสิวไลเออ อ่ะ ต้องต้องปลอดภัยไว้ก่อนเด้อพี่น้องหมอแค้นหยังก่อนหมอแค้นแอวเงาแอวขี่กระเดียน
แค่หรอ
หมอแค้นหลอดติ
ฟอ
โอ้โหตายคือว่ามันหลอด <laughs> คือหมอแค้นหลอด ครับช่วงนี้ก็ standby ครับพี่น้อง standby อยู่นี่ก็เวลาสี่โมงเช้าครับ
standby ไปว่ายัง
เอา standby หมายความว่า เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมโอ้ยหมอนี่เรียนสูงโมโหยังยัง
เอาแค่ที่มาที่ดู
อ่ะเตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อมกำลังสิอ่าสิขึ้นทำการแสดง
เขา
อ่าตอนนี้ก็รอประธานเด้อพี่น้องเด้อรอประธานอยู่ ประธานก็คือมาดามแคทครับมาดามแคท รอเพิ่นกำลังสิมา นี่ละ เปิดงานเปิดการครับขบวนแห่ของไอ้ ประธานประธานมาดามแคทบ่หน่อยเออประธานมาดามแคทครับ จักหน่อยก็ สิได้ทำการแสดงครับอีกบ่นานก็รอเด้อพี่น้องเด้อประมาณสี่โมงกว่าๆประมาณบ่เกินห้าโมงมั้งทั้งทีมงานสิได้ ทำการแสดงให้พี่น้องป้องไป รับชมรับฟังกันไปอันนี้อยู่ในวัดนะครับเด้อ ในวัดนะครับบ่แม่นอยู่ใน ห้างสรรพสินค้าเด้ในวัดในวัดวัดป่าครับวัด วัดป่าพระลานหินคำไฮเขตบ้านฝางครับผม เฮียนอยู่นี่ก็รถจอดสลายอยู่ครับเนี่ยในวัดป่าครับวัดป่าพระลานหินคำไฮครับ อำเภอบ้านฝางครับผม ผู้ขาบ่าวเลาะฮ้านก็พึ่งมาแล้วครับครั้งแรกในชีวิต อ่าช่วงนี้ก็ช่วงซ้อมไว้ก่อนเตรียมความพร้อมไว้ก่อน อาจารย์สวนโอ้อาจารย์สวนมาสั่น หมอแค้น อ่าน้อง หลอดน้องหลอดเพิ่น <laughs> ครับคุณพี่สอนท่องน้อยลือชากำลังซ้อมครับ ซ้อมล่ำซ้อมแค้นเตรียมความพร้อม ไปมอบความม่วนซื่นโฮเซลให้พี่น้องป้องปายให้รับชมรับฟังกันไป นะครับ
เด้อแม่แปลว่างดเว้นหรือเรียกว่า
มื้อนี้ก็มาแบบมินินะพี่น้อง
บัตรตามทาง
เพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้ก็
ก็อื่นซีรีส์เพิ่น
ช่วงแม่นสิเปิดให้ทำการแสดงได้ก็เฮาก็ต้อง รักษามาตรการ คุมเข้มแน่น้อยนะครับทางรัฐบาลมันก็เปิดให้ดอกแต่ว่าเฮาก็ปลอดภัยไว้ก่อน จัดเวทีเออกระเลิกบ่ได้ครับก็ต้องเอาพอประมาณ เวทีมื้อนี้ก็ทั้ง
บุตรเจ้า
เจ้าภาพเพิ่นก็บ่อยากให้จัดใหญ่ก็เลยเอามาแบบพอประมาณนะครับเนาะ
เนื้อละมา
ทางวัดป่า
เมียท่านนั้น
พระลานหินคำไฮครับผม
อยู่ในป่าเป็นนิดบ่ จำศีลกินท่านอย่างเขาเช่าบา
โอ้ลำม่วนแต่ว่า
แต่ทำการค้าบาบางอย่าง
ไอ้สอนท้องน้อยลือชาครับ
อาบทราบนั้นแล้ว
ลูกศิษย์พ่อจำนงลือชา
ยันพระองค์ท่านทรงรู้ทั้งไปอนาคต
ซ้อมก่อนซ้อมก่อนแล้วว่าให้ข้อมันห่อนก่อนว่าซั่นเด้
มีบุญต่อไปไปหน้าภายหน้าถ้าหากทำการสร้างนานไปสิโปรดยากสิลำบากกว่านี้
ฮ่า
พระองค์สิ ส่องเห็น
อ่าเอาว่ากันไป อันนี้ก็น้องนางหางเคียง
เรื่องนอนมือเศร้าแปดคำวันศีลพระองค์ทิมเห็นทางบอ
น้องนางหางเคียงครับกำลังแต่งตัวอยู่จ้าสองสามโมงเช้าสองโมงเช้าบ่ทันแล้วอยู่พอไหม
ท่าน
เอาเฝ้าในละ
สัพพัญญูเจ้าเสด็จ
เอาบ่แต่งคักหลายแล้วคนผู้ให้ผู้ให้เก่าละ
หักอยู่พ้นต้นไม้ใส่ กวาง
คนผู้ให้ผู้ให้เก่าจะแต่งคักแต่งแหน่หลาย
ไม่เน้นพัฒนาการณบัดนี้
เออ แต่งแต่สองโมงเช้าเท่าปานนี้แม่จีนห้าโมงบ่แล้วอยู่
ว่าแต่
อ่าทีมงาน
เตรียมตัว
หางเคียง
หาข้าปลาขาเนื้อ
หวาย
ได้ว่าดัง
<laughs> ทีมงานทีมงานหางเคียงนี่มันเคียงเลี่ย
ท่านดันดวนไทยไหลห้องประนม
standby ครับพี่น้อง standby หมอลำเครือวันจันกับปังโอ้จังกับจัง เออเล่ากะ โอ้ได้สุดงามแต่ว่า
งามบ่ค่ะงาม
เออสุดมาทำบุญวัดป่าเราเออ
ย่องเอาครับย่องเอา
มามามื้อแลงเราเอาสิเลี้ยงเนื้อย่างแล้วป่ะ สิเลี้ยง เราสิเลี้ยงเนี่ยเราสิเลี้ยงเนื้อย่างกันบ่าวเราหั่นสองขีดแล้วว่ะอันนี้หมอลำชมฮิตชัยก็มาฮอดไล่ๆเลียกันแล้วครับพี่น้องวันกับมื้อคืนก็ไปพ้อกันอยู่
เมื่อคืนพ้อกันอยู่สำนักงานหนูพานวิเศษศิลป์ครับเมื่อคืน
เอ่อสำนักงานหนูพานวิเศษศิลป์มื้อคืนครับ
ของโครงการไอจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมครับโครงการคอนเสิร์ตหมอลำ
โอ้กงกรมส่งเสริมวัฒนธรรม
ทำนองลำจังหวัดขอนแก่นครับ
พื้นบ้านหมอลำ อ่าโอเคโอ้เขาทานเนาะมื้อคืนเนาะที่ได้กลับบ้านได้ก็ตีหนึ่งตีสองมื้อคืนก็ได้
ตีหนึ่งตีสองครับเฮ็ดงานด้วยใจครับเฮ็ดงานให้เพิ่นเฮ็ดงาน
งานเฮ็ดงานด้วยใจทั้งสิไปลงหยังก็อบตติเอออบต โอ้ยบ่ได้ลงติโอ้ไปลงบ่ลงโอ้แสดงว่าพอตัวลงเนาะ <laughs> ฟังผิด
อยากได้บ่ฮอนยาก
นะครับอีกบ่นานเกินรอครับพี่น้อง
คาถา
น่าจะอยู่ประมาณบ่เกินสามทุ่มดอกได้เบิ่งมื้อนี้ <laughs> ประมาณห้าโมงเช้านี่ละ
คือเอาพานเอ่ย
อ้าวซ้อมกันไปซ้อมกันไปเฮา
แล้วจึงตกลงพร้อมเรียนเอาชื่อว่าให้ทองเป็น
ครับบ่าวเลาะฮ้านขอหยุดไว้ก่อนนะครับเด้อ
คำเบื้องต้นเท่า
ครับอีกบ่นานเกินรอก็จังจะได้นำคลิปใหม่มาให้พี่น้องฟังไปรับชมรับฟังคือเก่าครับผม